สวัสดีครับ หมูทดลองครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ วันอังคารนะครับผม พอดีผมมากิน กาแฟที่ อันนี้กาแฟเวียดนามนะครับ เขาเรียกว่ากาแฟเวียดนามนะครับ ต้องคนๆก่อนถึงจะกิน เพราะว่า ช่วงนี้จะเป็นนมข้นนะครับผม พอดีผมมากดตังค์ที่แบงค์นะครับ คือ พรุ่งนี้ต้องใช้ตังค์ แบงค์ที่ผมเปิดบัญชีไว้อยู่ก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับ วันหยุดยาวผมก็เลยมากดที่ เอ ที เอ็ม ครับผม กำลังคิดอยู่ว่าวันนี้จะรีวิวอะไรดีนะครับ อาจจะไปเล่นเกมนะครับ ไฟเฟยแต่งร้านสวยดีนะครับ ได้บรรยากาศดีครับผม อ๋อ ลืมบอกครับ พอดีผมได้ไปซื้อขนมเปี๊ยะ ผมได้ไปซื้อขนมเปี๊ยะมานะครับ ขนมเปี๊ยะของป่าเทพนะครับผม สองชิ้นนะครับ ห้าสิบบาทนะครับ ชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะครับผม ไม่แพงมากนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ลองเทสดูนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าร้านนี้เขาให้อนุญาตกิน ของนอกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมกินกาแฟไปก่อนแล้วกันนะครับผม หาซื้อได้ที่ ท็อปนะครับ เซ็นทรัลบางนานะครับ ขนมเปี๊ยะป่าเทพนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของแท้นะครับ เพราะว่าคนขายถ่าย ถ่ายรูปคู่กันกับป่าเทพเลยนะครับผม แล้วก็มีลายเซ็นอะไรด้วยนะครับ คือเหมือนกับว่าเขาซื้อมาอีกทีแล้วก็มาขายหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะไปสัมภาษณ์นะ ลืม ตอนนี้รถใครไม่รู้นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล คนขับตาบอดเหรอครับ ล้ำมาขนาดไหนครับเนี่ย คันนี้คันหนึ่งนะครับ คันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ เส้นมันอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ วันนี้มารีวิวเกมนะครับ ชื่อว่า Steppy Pants คุณกาฟิลเขาแนะนำมานะครับผม เดี๋ยววันนี้จะลองเล่นดูนะครับผม โอเค กดแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม มาแล้วครับผม เกมมาแล้วนะครับ ก็คือแท็บอย่างเดียวใช่ไหมครับ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับผม ก็เริ่มต้นด้วยกด นะครับ อ่า อย่างนี้ไม่ได้นะครับผม ก็คือห้ามทับเส้นใช่ไหม ห้ามทับเส้นนะครับ แล้วก็ให้ข้ามไป อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ <laughs> โอเค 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 อันนี้ก็ไม่ได้ ไอ ที เอ็น ที คืออะไรนะ โอ้โห ตั้งใจหน่อย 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 ฮึส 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 โอ้ ที เอ็น ที คือระเบิดปะ <laughs> นี่อะไรครับ Special Delivery นะครับ Win Play อันนี้คืออะไรอ่ะ กด อ่ะ กด เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ว่าจะมาลองแน่นอน เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย โอ้ มันเป็นแรเหรอ Astronaut โอเค ลุย อ้า เอาใหม่ เอาใหม่ ทำไมมันชอบเหยียบจังเลยวะ เหยียบนิดเดียวไม่ได้ใช่ไหม โอเค สู้สู้ <laughs> สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ โอ้ เออ โอ้ เอาใหม่ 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 จะตัว พอเริ่ม เริ่มเล่นแล้วจะรู้นะครับว่า มันควรที่จะประมาณไหนนะครับ พูดไปงั้นแหละครับ <laughs> ไม่ถูกเลย อืม ยากว่ะ อืม ฮึส เออ ตรงเล็กๆอ่ะ มันยากเนาะ สู้สู้สู้เอาให้เคลียร์สักอันหน่อยนะ เสียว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  เนี่ยไอ้ตรงเล็กๆเนี่ย โอ้ ทำไมวะ เออ รู้ละรู้ละ รู้จริงเปล่า ดู เออ ฮึส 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 อืม เอา ฮึบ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  ฮึบ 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 โอ้ โอ้ ฮึบฮึบ ฮึบ อืม ยากเว้ย เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยทำไงอ่ะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ดูดิ ตรงเนี้ย ที เอ็น ที เออ ใจเย็นพี่ โอเค good <laughs> good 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 checkpoint ละ อ่า แดงแล้วนี่ อ่า โธ่ โอ้โห โอ้โห โอ้ ทำไมวะ ก้าวเล็กก่อนแล้วก็ เออ ก้าวใหญ่ ก้าว โอเคนะครับ มี message มานะครับเมื่อกี้ <laughs> ผมก็เลยต้องตอบนะครับ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้สนุกนะ สนุกดีครับ เดี๋ยวผมต้องฝึกฝึกหน่อยนะครับผม โอเค ไว้วันพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ อันนี้เกมชื่ออะไรนะ เดี๋ยวไปดูก่อน เกมชื่อว่า Steppy Pants นะครับ Pants Steppy Pants นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย ไซโยนารา。